เป็ดเชิญยิ้มแฉนิสัยของโน้ตเชิญยิ้มค่ะ แม่ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนซีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานค่ะ สองตลกรุ่นเก่าอย่างเป็ดเชิญยิ้มและโน้ตเชิญยิ้มค่ะ เป็นตลกรุ่นเก่าที่ทั้งเก่าและเก่งค่ะ แล้วก็มาในประสบการณ์จริงๆ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาอย่างมากมายมากกว่า สามสิบเก้า ปีนะคะ และยังคงเป็นเพื่อนที่เหนียวแน่นไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ ทั้งคู่เนี่ยมาเปิดใจผ่านทางรายการนิสัยเสียของอาโนตที่แกเนี่ยก็คือแกยังไงก็ไม่หายจนโดนเพื่อนตัดขาด โน้ตบอกว่าคือติดการพนันครับ เคยขับ บี เอ็ม ไปสนามม้านะ แต่ขากลับเนี่ยนั่งตุ๊กๆกลับ คือตอนนั้นเนี่ยเอา บี เอ็ม ลงเลย เป็ดบอกว่าคือมันจะเล่นอะไรตอนนั้นเนี่ยขับ บี เอ็ม ไปแล้วแหละ ขากลับนั่งตุ๊กๆ ส่วนรถ บี เอ็ม เนี่ยเอาไปจำนำ ก็เลยประท้วงว่าไม่ต้องพูดกับมันเลย โกรธกันทั้งคณะ ดัดนิสัยเพื่อให้มันเนี่ยเลิกให้ได้ ก็ทำเอาอยู่นานเป็นเดือนนะก็ดัดได้แหละมันก็เลิก โน้ตบอกว่าที่เลิกก็เพราะว่าโน้ตเนี่ยจูเนียร์เริ่มพูดวันที่ไม่มีตังเลย แล้วพอกลับบ้านปุดถามว่าป๋าไหนขนม ผมก็จับปุดอุ้มขึ้นมาแล้วบอกว่าป๋าสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่มาเล่นเลย ตอนหลังก็เลยเลิกหมด เพื่อนรักไม่ทิ้งกัน ขอเรื่องที่กอดคอร้องมาแล้ว เป็ดบอกว่าคือตอนที่ร้องเนี่ยตอนพ่อของโน้ตเขาเสียเขาทำงานให้เรา ตอนนั้นเนี่ยเราทำหนังอยู่ด้วย แล้วก็ต้องเล่นตลกไม่ได้โปรดน้ำ คือไม่ได้ไปรดน้ำศพ ของคุณพ่อมันเลย แล้วมันก็พูดคำหนึ่งจนเราน้ำตาไหล มันพูดว่า วันนี้เนี่ยพ่อถึงไป วันนี้พ่อก็ไม่ฟื้น งั้นเอางานให้เสร็จก่อน โน้ตก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยต้องไปพากย์เสียง แล้วผมเนี่ยจะต้องไปพากย์ในวันนั้น ระหว่างพากย์หนัง น้องชายโทรมาบอกว่าพ่อจากไปแล้ว ผมเนี่ยก็คือร้องแบบว่าน้ำตาเนี่ยท่วมใจ มันตกใจมากครับก็คิดว่าถ้าไปแล้วงานเพื่อนล่ะ ก็เลยจุดธูปกลางแจ้งหนึ่งดอกบอกว่าถ้าผมไปพ่อก็ไม่ฟื้นหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดงานให้พ่อแบบยิ่งใหญ่เลย แล้วก็ทำงานต่อทั้งคืนจนเสร็จ โดยที่หัวใจหม่นหมองมาก เรื่องอะไรทำให้คณะเชิญยิ้มแตกหัก จนจะต้องประท้วงยุบวง โน้ตบอกว่าคือเรื่องมันไม่ค่อยมางานกันละครับ พอทุกคนเริ่มมีตังค์งานชื่อเสียงบางทีเนี่ยเราไปเล่นแต่ละที่ก็ไม่ครบตัว ผมไม่อยู่บ้างสีหนุ่มไม่อยู่บ้าง ผมก็เลยคิดว่ารวมกันเนี่ยเราอยู่ แยกหมู่เราตาย แต่ถ้ารวมกันแล้ววอดวาย งั้นแยกกันดีกว่าไหม เราก็ตัดสินใจ แต่ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะที่อยู่ด้วยกันเป็นแบบเชิญยิ้ม เราก็แยกกันตั้งแต่นั้น เป็นเชิญยิ้มที่กระจายไปทั่วมาก ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทั้งคู่ออกมาเปิดเผยค่ะ